ท่ามะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับ ร่วมกับคุณโอภาสแล้วก็คณะ กรรมการหมู่บ้านนะครับ มีผู้ใหญ่สยนแล้วก็ ผู้ใหญ่แสวงแล้วก็ผู้ช่วยสกีผู้ช่วยสามิตรแล้วผมอบตนาวานะครับ แล้วก็ได้เกียรติรับเชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าประกาศ
จากผู้ใหญ่วีระนะครับ ผู้ใหญ่หมู่ที่สามบ้านสแกงามนะครับ ก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยสงวนทางคุณหมอเทพนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ ชิดหรือผู้ใหญ่สรวิทย์นะครับ หมู่ที่ห้านะครับ ตรงนี้ก็มาร่วมงานด้วยนะครับ ได้ ก็ได้รับเกียรติ สำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ที่เข้าร่วมในครั้งนี้นะครับ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วที่คิดว่าอายุน้อยที่สุดนะครับ ก็ขอให้มารายงานตัวที่โต๊ะอำนวยการนะครับ ที่โต๊ะ ตรงเส้นชัยนะครับ นี่ละมั้งครับน้องเต้น้อยที่สุดหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อยังไม่เข้าเส้นชัยมีอีกใช่ไหมครับอ๋อ อายุมากที่สุดนะครับ ก็ยังตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะมีอยู่นะครับ นะผู้ช่วยสงวนก็วิ่งมีสายคล้องคอด้วยนะครับอ๋อเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผู้ช่วยสงวนโอ้โหแรงยังดีอยู่นะครับ
ต้นบงงามนะ จับเราเลย ครับครับต้นไม้
สำหรับงานการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ผมก็เป็นตัวแทนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาร่วม กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการกีฬานะครับ ให้รักษาสุขภาพการวิ่งนะครับ
โอ้โห ไปเลยมีประโยชน์ต้นต้นไม้เนี่ย
เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ ตรงขวามือนะครับ มีซุ้มน้ำเฉาก๊วยเย็นๆแก้ร้อนในอยู่นะครับ คือเชิญพ่อแม่พี่น้องไปรับ รับประทานได้นะครับ ครับตรงนี้ก็ พ่อผู้ใหญ่วีระหมู่ที่สามก็นะครับ ก็มาครับร่วมวิ่งด้วยครับ เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับ รับเกียรติจากพ่อผู้ใหญ่วีระด้วย
น้องน้องน้อง
ตรงนี้ครับรับต้นไม้ไปแล้วนะครับอย่าไปทิ้งอย่าไปขว้างนะครับติด ไม้ติดมือกลับบ้านนะครับไปให้ถ้าเกิดน้องๆไม่ปลูกก็ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับไปทิ้งไว้ที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ปลูกให้ก็ได้นะครับ ในที่บ้านหรือว่าที่นาที่ไร่ก็ได้นะครับเอาไปปลูกครับเวลาไปปลูกไปไร่ไปนาเนี่ยครับ ปลูก ครับตรงนี้นะครับ เสื้อตรงนี้ก็ได้เตรียมไว้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าเส้นชัยนะครับมาทีหลังครับไม่เป็นไรครับตรงนี้ครับ ครับ ตรงนี้พอเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับขวามือมีซุ้ม น้ำเฉาก๊วยแก้ร้อนในเย็นๆนะครับบริการไว้บริการอยู่นะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
คนไหนไม่มีแก้วจะไม่ได้เพราะสองร้อยคนแรกจะไม่ไม่งั้นกลับไม่ได้ใช่ไหมรู้เลยบอกว่าต้องได้แก้วและที่สำคัญคือและที่สำคัญคือถนนไม่เปื้อนเลยไม่มีแก้วเรี่ยราด มันพี่ไหม ไม่ได้เอาเชือกไปอ่ะ เขาบอกไหมล่ะ กลับยังไงล่ะรับเหรียญเลยรับเหรียญ รับขนมรับเหรียญ
ครับตรงนี้ของรางวัลแจกหมดนะครับเนี่ย ก็เหลือขนมนะครับน้ำนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ว่าเราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับตรงนี้เราก็ไม่ได้หวังผล รางวัลอะไร เยอะครับเราเราร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อความสามัคคีนะครับในหมู่คณะของเรานะครับ